ครับ สวัสดีครับ ครับ พบกันอีกนะครับ <laughs> วันนี้ผมมีตัว rikomagic เป็นรุ่น เอ็ม เค สิบสอง มาแนะนำนะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยการใช้งานอินเทอร์เน็ตในบ้านเรานะครับราบรื่นขึ้น ครับ อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นพื้นฐานที่ใช้ในบ้านมันก็จะมีความเร็วค่อนข้างที่จะเกิน สิบ เมกะบิต per sec ขึ้นไปแล้วนะครับ พอเป็นแบบนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราสามารถเข้าไปใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆได้ราบรื่นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานพวก stream วิดีโอฟังเพลงดูหนัง หรือว่าพวกแอป ไอ พี ที วี ต่างๆเนี่ยซึ่งเน้นการใช้งานปริมาณอินเทอร์เน็ตค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในช่วง สิบ เมกะบิต per sec ขึ้นไป หรือว่าต่ำกว่าเล็กน้อยเนี่ยจะใช้ไปใช้งานในพวกนี้ได้ นะครับ หลายคนอาจจะใช้พวกแท็บเล็ตนะครับสมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยมาใช้งานนั่งดูทีวีหรือว่าดู YouTube ต้องบอกว่ามันก็โอเคระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าอึดอัดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยการที่เราเอาสายมาเชื่อมต่อเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เอ็ม เอช แอล เข้ากับทีวีเนี่ยก็ไม่ได้สะดวกนักนะครับ เผื่อมีคนโทรเข้ามาจังหวะนั้นมันก็ต้องปิดไปอะไรไป นะครับ หรือว่าจะใช้เป็น AirPlay เล่นเนี่ย ก็ค่อนข้างจำกัดนะครับ เรียกว่ายังไง จำกัดอุปกรณ์เชื่อมต่อ แล้วก็ไม่ได้สะดวกเท่าไหร่นักนะครับ ปัจจุบันมันก็เลยมีพวกกล่องเขาเรียกว่าจะเป็น คอมพิวเตอร์ พี ซี mini พี ซี หรือว่า Android Box อะไรแบบเนี้ยเยอะแยะไปหมดในตลาดนะครับ ตัวที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยจะเป็นของ rikomagic นะครับ ตัว rikomagic เนี่ยจะเป็นผู้ผลิตกล่อง Android ต้องบอกว่าตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็จนถึงณเวลาปัจจุบันนี้ก็ยังมีการผลิตอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ออกรุ่นใหม่ๆมาตลอดนะครับ เพื่อเสริมความต้องการของตลาดนะครับ มาวันนี้เลยเนี่ย ตัว Android Box rikomagic รุ่นนี้มันก็จะเป็นรุ่น เอ็ม เค สิบสอง ละ ซี พี ยู ที่มากับเขาเนี่ยจะเป็น Quad Core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกนะครับ ซึ่งความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์เนี่ย แล้วเป็นสี่แกนเนี่ยต้องบอกว่าแรงแล้วก็เร็วมากๆ ก็น้องๆโทรศัพท์มือถือดีๆเครื่องหนึ่งเลย นะครับ แล้วก็การ์ดจอที่มาใหม่นี่ก็จะเป็น Octa Core แปด แกนทีเดียวนะครับ แปด แกน แล้วก็เป็น จี พี ยู ของ Mali นะครับ ก็คือหน่วยประมวลผลเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องภาพเนี่ย แล้วก็ไปได้ไกลถึง สี่ เค นะครับ รองรับ สี่ เค ด้วย คือเรามีไฟล์วิดีโอ เอช สองหกห้า สี่ เค เนี่ยนะครับ เอามาเล่น เอาใส่ทำได้แล้วก็เสียบก็คือเขาสามารถเล่นไฟล์ สี่ เค ได้ โดยไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปต่อกับจอ สี่ เค เท่านั้นนะครับ อาจจะใช้จอ หนึ่งพันแปดสิบ ก็ได้ แต่ว่าไฟล์ สี่ เค ที่เราเอามาเนี่ยตัวเขาสามารถถอดรหัสได้ แล้วก็แสดงผลได้ทั้งบนจอ สี่ เค แล้วก็จอ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ก็เรียกว่ายืดหยุ่นดี นะครับ ตัว Android ที่มากับเขานี่จะเป็นเวอร์ชัน สี่จุดสี่จุดสอง KitKat นะครับ ซึ่งก็ถือว่าทันสมัยอยู่นะครับ แล้วก็ RAM ROM ที่มาเนี่ย RAM เนี่ยขนาด สอง กิก ก็เพียงพอกับการใช้งานแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งต่างๆ แล้วนะครับ รวมทั้งการดูหนังฟังเพลงได้สบายๆ แล้วก็ ROM สิบหก กิก สิบหก กิกเนี่ยถ้าถ้ามองมุมหนึ่งเนี่ยดูเหมือนมันน้อยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราคิดถึงการใช้งานจริงๆนะเวลาปัจจุบันเนี่ย นะครับ ตัว สิบหก กิกเนี่ย แอปตัวหนึ่งเนี่ยมันจะใช้พื้นที่อยู่ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ เมกเองเต็มที่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเกมมันจะใหญ่หน่อย ซึ่ง ห้าสิบหกสิบ เมกเนี่ยเราคิดว่าเราลงสัก ยี่สิบ แอปนะครับ มันก็อยู่เฉลี่ยประมาณกิกกว่าๆซึ่งต้องบอกว่าคนส่วนมากไม่ได้ใช้แอปเยอะขนาดนั้นนะครับ การที่มี สิบหก กิกเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอละ แล้วก็เราก็ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรบนบนตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ใช้เพียงแต่เล่นสตรีมมิ่งเฉยๆ ก็ถือว่า สิบหก กิกเนี่ยเพียงพอ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันน้อยไปเนี่ย มันมีช่องใส่ micro เอส ดี card ได้อีกนะครับ สูงสุดก็คืออีก สามสิบสอง จิกนะครับ ก็เรียกว่ายังไงก็พอนะครับสำหรับไฟล์ที่ตัว เอ็ม เค สิบสอง รองรับเนี่ย ต้องบอกว่ามันก็เหมือนกับตัว HDPLAYER ทั่วๆไปนะครับ ก็คือสามารถเล่น เอ็ม เค วี ได้ เอ วี ไอ เอ็ม พี อี จี เอ็ม โอ วี เอ็ม พี โฟร์ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใส่ใน thumb drive หรือว่าตัวใน external hard disk แล้วก็เชื่อมต่อผ่านพอร์ต ยู เอส บี เขาได้ แล้วก็เล่นไฟล์เหล่านั้นนะครับ ก็คือเอามาดูหนังฟังเพลงอะครับได้ด้วยอ่ะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องตัว rikomagic กัน นะครับโอ้ เปิดขึ้นมา ก็จะมีตัว rikomagic นะครับ เป็นแบบนี้ ถ้าเกิดลองดูก็จะเห็นว่าเขาจะมีตารางคล้ายๆเป็นเหลี่ยมๆสี่เหลี่ยมอยู่ นะครับ ภายในนี้ก็จะมี รอบตัวเนี่ยก็จะมีตัวจุดเชื่อมต่อต่างๆ ก็จะเป็นตัว ยู เอส บี เนี่ย นะครับสองช่องนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับถ้าหันหาเข้าตัว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ micro เอส ดี ด้านหลังก็จะมี ยู เอส บี อีกช่องหนึ่งก็รวมเป็น สาม ช่องนะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ มี LAN LAN ของตัว rikomagic mk12 เนี่ยจะเป็น LAN Gigabit นะครับ ซึ่งก็คือ พัน เมกะบิต per sec นะครับ ก็ความเร็วสูงเลย แล้วก็รองรับการสตรีมวิดีโอภายในบ้านเนี่ยแบบสบายๆเลยนะครับ ก็เรียกว่าสูงสุดแล้วที่มีในตลาด network ภายในบ้านตอนนี้นะครับ ก็คือ LAN ตัวกิกะบิตนี่แหละ แล้วก็ตัว Optical แล้วก็ช่องต่อตัว power supply ของเขานะครับ สำหรับตัว rikomagic เนี่ยจะมาพร้อมกับ Wi-Fi นะครับ ก็คือความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้าทับห้า กิกด้วย ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเราคิดว่า สองจุดสี่ กิกเนี่ยใช้งานราบรื่นก็ต้องบอกว่าน่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว เพราะว่ารอบๆบ้านเราส่วนมากก็จะมีเราเตอร์ไร้สายกันหมดแล้วนะครับ แล้ว ตัว สองจุดสี่ กิกเนี่ยต้องบอกว่ามีแค่ สิบหก เอ้ย สิบสี่ ช่องเท่านั้นเองในประเทศไทยนะครับ ซึ่ง สิบสี่ Channel เนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ซอฟต์แวร์พวก Wi-Fi Scanner สแกนดูจะเห็นว่ามันมีการ overlap กันของช่องสัญญาณ คือการซ้อนทับกันนะครับ บ้านนู้นทับกับบ้านนี้ บ้านนั้น แล้วยิ่งเจอ ไอ เอส พี ที่มีบริการฟรี Wi-Fi ด้วยเข้ามาทับอีก กลายเป็นว่าใน สี่ ช่องเนี่ยไม่เพียงพอแล้วนะครับ ก็เลยว่าน้อยน้อยไปละสำหรับการใช้งานในละแวกบ้าน ปัจจุบันมันก็เลยมีพวกเราเตอร์ใหม่ที่มีความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์เกิดขึ้นมา ซึ่งมันจะมีช่องทั้งหมดประมาณสัก สี่สิบ กว่าช่องอ่ะ สี่สิบสอง ช่องนะครับ เรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานแน่นอน เพราะว่าไม่น่าจะมีบ้านใครที่อยู่ติดกัน สี่สิบสอง หลัง แล้วก็เรียกว่า bandwidth โล่งกว่านะครับ ช่องต่างๆก็โล่งกว่าด้วย มันก็จะไม่โดน เบียดสัญญาณ การใช้งานอินเทอร์เน็ตของเราก็จะราบรื่นขึ้น ก็ตัว rikomagic ตัวนี้ก็จะมีทั้งสองย่านเลยก็คือย่าน สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์แล้วก็ย่าน ห้า กิกะเฮิรตซ์แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้ เก้า กิกเนี่ย ตัวเราเตอร์เราเองก็ต้องรองรับด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะตัดปัญหาตรงนั้นไปเลยเนี่ย การที่มีพอร์ตเชื่อมต่อเป็นกิกะบิตหรือว่า สิบทับร้อยทับพันตรงเนี้ยมาให้ด้วยนี่ก็เลยกลายเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำให้จบเลยนะครับ ไม่ต้องคอยพะวงเรื่องการเชื่อมต่อที่อาจจะหลุดได้ เรามาดูต่อนะครับว่าในกล่องมีอะไรอีก ก็จะมีตัวรีโมท นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ สาย ยู เอส บี เป็น โอ ที จี นะครับ แล้วก็คู่มือ แล้วก็อันนี้จะเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่มีมาให้ในกล่องเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานการเชื่อมต่อของ rikomagic ตัว เอ็ม เค สิบสอง กันนะครับอ่ะครับ เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อเจ้า rikomagic กันนะครับ แล้วก็ใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ ตัว rikomagic นี้เชื่อมต่อง่ายๆนะครับ ไม่ไม่ต้องอะไรวุ่นวาย ก็แค่เสียบตัวอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับทีวีหรือเครื่องเสียงของเราเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ภายในกล่องเขาจะมีตัวรีโมทมาให้อยู่แล้วนะครับ ตัวรีโมทเนี่ยถ้าเกิดเราใช้งานไม่ถนัดอย่างเงี้ยขึ้นลงซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยไม่ถนัดก็สามารถที่จะใช้พวกเมาส์หรือคีย์บอร์ดเนี่ย นะครับที่เป็นพวกไร้สายแบบเนี้ย นะครับมาเชื่อมต่อได้ แล้วที่นี้เดี๋ยวผมใช้เป็นเมาส์ไร้สายนะครับ แบบที่ใช้กับคอมพิวเตอร์มาเชื่อมต่อก่อนเพื่อใช้งานนะครับ ก็เสียบปุ๊บ มันก็จะ detect เจอทันทีเลย นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครั้งแรกสำหรับ rikomagic mk สิบสอง นี่จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็กด next ไปนะครับ เลือกภาษาที่เราต้องการ แล้วนี่ก็เลือกอังกฤษก่อนนะครับ เลือกภาษาไทยมีนะครับ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปปรับเปลี่ยนข้างในกันได้ ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ปรับขนาดให้พอดีกับจอนะครับ ซึ่งถ้าจอเรา ใหญ่ล้นอะไรไปเนี่ยเราก็มาปรับขนาดตรงนี้นะครับ ให้มันพอดีกับจอนะตอนนี้ผมปรับไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด next ไป นะครับ ขั้นแรกเลยนี่เราก็จะเจอตัว Wi-Fi มากมายเลยนะครับ เราก็ จิ้มไปที่ตัวของเรานั่นแหละ แล้วก็ใส่ค่า Wi-Fi ของเราไปนะครับ ใส่ตรง password ไป อ่านะครับ มันก็จะขึ้น Connect แบบนี้ก็พร้อมใช้นะครับ เราก็ไปที่เมนูถัดไปก็กดไปที่ Finish นะครับ อ่ะเปิดเครื่องขึ้นมานี่เราจะเจอเป็นเมนูแบบนี้ก่อนเลยนะครับขั้นแรกเลยถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็ไปที่นี่ Setting พอเข้ามาเนี่ยหลายๆคนอาจจะเอ้ยหน้าตาแบบนี้ไม่ค่อยคุ้นกดไปที่ Setting เนี่ยนะครับ มันจะเหมือนกับ Android เลย เปียบๆเลยครับ เราก็ เข้าไปดูเมนูต่างๆอ่ะอย่างนี้ดู about device ตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็น Android เวอร์ชัน สี่จุดสี่จุดสอง นะครับ เป็น rikomagic mk สิบสอง นะครับ เปลี่ยนภาษาเราเข้าที่นี่นะครับ ตัว language and input แล้วเราก็มาเลือกเป็นภาษาไทยอยู่ด้านล่างครับ แค่นี้เอง เรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นภาษาไทยหมดทุกอย่างเลย นะครับ ภาษาไทยล้วนๆเลย นะครับ เราก็ถอยออก แล้วก็เวลาเราถอยออกถ้าเป็นเมาส์นี่ก็คือคลิกขวานะครับ อ่าถ้าคลิกซ้ายนี่ก็คือเข้าไปในเมนู คลิกขวาก็คือถอยออกอ่าแบบเนี้ยเลยนะครับ ใช้งานง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไร ทีนี้เรามาดูที่อันแรก อันแรกนี่จะเข้าไปจะเป็นตัวเมนูแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่ติดตั้งมาเลยเนี่ยก็อยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มนะครับ ให้เราเข้าที่ Play Store เข้าจากตรงนี้ นะครับ อพอเข้าใน Play Store ครั้งแรกเนี่ยสำหรับท่านที่ยังไม่มี User ที่ของ Google นะครับ หรือว่า Gmail เนี่ยก็ให้สมัครตรงนี้ได้เลยกดใหม่นะครับสำหรับที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้ครับ จิ้มไปที่ที่มีอยู่ แล้วก็ใส่ตัวอีเมลของเราไป แล้วก็ใส่เสร็จแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนี่คือกำลังลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ อ่าเรียบร้อยกด next ถัดไป ครับเข้ามานี่ก็จะเห็นแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราสามารถจะติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ เราจะใช้แอปพลิเคชันอะไรกันดี อ่าเดี๋ยวผมลองใช้นี่ละกัน YouTube เราก็พิมพ์เข้าไป Y O U เนี่ยครับมาเลยแล้วก็จิ้มเข้าไป ติดตั้งแอปพลิเคชัน YouTube ดูแล้วก็จิ้มเข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็กดติดตั้ง ยอมรับนะครับ รอสักครู่หนึ่งอย่างที่บอกเอาไว้นะครับเนี่ยอย่าง YouTube เนี่ยก็จะใช้ ขนาดแค่ สิบสามจุดห้าแปด เมกะไบต์เอง ซึ่งต้องบอกเลยว่า แปด กิกหรือว่า สิบหก กิกนะครับสำหรับรุ่น เอ็ม เค สิบสอง นี่จะมี สิบหก กิกเนี่ยต้องบอกว่าเพียงพอเลย ถ้าเป็นรุ่น ศูนย์ห้า นะครับ จะมีรุ่นเล็กกว่านี้เป็นรุ่น เอ็ม เค ศูนย์ห้า จะมี ขนาด แปด กิกก็เพียงพอครับ ติดตั้งแอปพลิเคชันได้เยอะแยะเลยนะครับ ลองเปิดดู นะครับอ่ะเรียกร้องให้มีการอัปเดต Google Play เราก็กดอัปเดตไป ครับ กดยอมรับ แล้วก็เครื่องก็จะทำการอัปเดต บริการของ Google Play นะครับซึ่งถ้าเป็นแกะกล่องมากส่วนมากเนี่ยก็จะเจอต้องให้อัปเดตตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเลย ก็คือก็เปิดขึ้นมาใส่ user Gmail เข้าไปสมัคร YouTube ไปเข้าไปลง YouTube ก่อนแล้วมันก็จะเรียกให้อัปเดตบริการ Google Play นะครับก็รอสักครู่หนึ่ง ครับก็จะมี YouTube มาตรงนี้นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเผื่อว่าเราต้องการจะพิมพ์ข้อมูลเป็นภาษาไทยนะครับให้เราคลิกไปที่ Setting นะครับที่ Setting ให้เข้าไปที่ Setting ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ไปที่ภาษาและการป้อนข้อมูลที่ภาษาและการป้อนข้อมูลเนี่ยเราจะเห็นว่าค่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่ English นะครับให้เราคลิกตรงนี้นี่แป้นพิมพ์นะครับแล้วก็หวยโทษที แล้วก็มาเปลี่ยนค่าเริ่มต้นเป็นภาษาไทยแค่นี้เองนะครับก็จะเป็นแป้นพิมพ์ Android เอ โอ เอส พี เรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเราลองไปใช้งานตัว YouTube กันนะครับให้เราคลิกที่ YouTube นะครับ ที่ YouTube นี่เราจะเห็นว่ามีตัว Search อยู่บนมุมขวานะครับก็คลิกเข้าไป เราก็จะสามารถใช้งานภาษาไทยได้ แบบนี้เป็นต้น นะครับเดี๋ยวผมลองพิมพ์ไทย ถ้าเรามี คีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับเราจะต้องลงแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อให้สามารถใช้งานคีย์บอร์ดภาษาไทยแบบไร้สายได้ด้วยและตอนนี้เลยเนี่ยถ้าเกิดเราใช้แค่เมาส์ตัวเดียวนี่ อ่ะเราก็ทำอย่างนี้ได้เลย เล่า อ่า แบบนี้จะมีคำที่ค้นหาบ่อยๆโผล่ขึ้นมาแล้วก็เลือกเข้าไปได้ นะครับผมก็ชอบดูรายการนี้เล่าเส้นเป็นเรื่อง อ่าก็จะมีวิธีการใช้งานเริ่มต้นบอกแล้วก็คลิกไปนะครับ การใช้งานนี่ คลิกที่มุมนะครับมันก็จะขยายเต็มจอแบบนี้ด้วยความเร็วของ ซี พี ยู นะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามาไวไปไวนะครับปื๊ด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 เลยแล้วเราก็สามารถยืดเข้ายืดออกจอได้โดย ซี พี ยู และ จี พี ยู ที่มีจำนวนแกนมากๆแบบนี้จะสามารถทำงานแบบนี้ได้ อ่า เงี้ยปื๊ดมาไวมาก อินเทอร์เน็ตบ้านผมก็ไปประมาณเก้าเมกสิบเมกนี่แหละนะครับไม่ได้เลิศอะไรมากก็สามารถใช้งานได้ราบรื่นเลย อยากจะดูตัวไฟล์นี้เราก็เข้าไปเรื่อง แบบนี้เป็นต้น เลือกปุ๊บก็มาปั๊บแบบนี้ครับ
นี่ก็เป็นการใช้งาน YouTube นะครับถอยออกแล้วก็กด ตัวคลิกขวานะครับ แบบนี้เป็นต้น